สวัสดีครับพี่น้อง เต้ยลาแล้วเพลงสุดท้ายแล้ว สาวจะกีดลงมา เก็บของเปลี่ยนสุดแล้วเรียบร้อย มื้อนี้เต้ยลาจากบ้านกรุงเก่าอำเภอทาคันโทจังหวัด กาฬสินธุ์ แล้วกะ ง่ายไปวัดขาอหย่างอหย่างขาสั้นสูงอย่างนี้ละ ตำบลลุปุกลุมปุก อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะเดินทางไปต่อที่บุรีรัมย์เห็นธาตุไหมคะ เห็นธาตุอยู่หลังฮานไหม หมู่บ้านจัดสรร หมู่บ้านจัดสรร อยู่หมู่บ้านจัดสรรแต่ละคืน อยู่น้ำถาดอยู่น้ำเมมอยู่น้ำศาลาพักศพ ชีวิตหมอลำบางคนก็สิถามว่าย่านบ่ ตอนแรกก็ย่านอยู่แต่ซุมื้อนี่เป็นชินแล้ว ชินแล้วก็คล้ายกับว่าใช้คำว่าปลงได้เลย เพราะว่าสัจธรรมมนุษย์สาโลกทุกคนก็ต้องพบเจอ สุสิ่งสุอย่างกับ พอมาเบิดแล้ว จักสิว่าจังไหน เราเดินทาง ต้องได้ไปนอนสารคามก่อนนะคะ เพราะมันผ่านสารคามบ้านเรา เราต้องไปนอนสารคามบ้านบักอ้ายก่อนนะคะ บรรยากาศเตยล่าแล้วแล้ว แม่ งาบักพร้าวนี่ตกลงมางาบักไงเทิงหน่วยเจ้าขึ้นฉากพอดี ตกฮอดพี่เลยลงฮอดพี่เลย เออ ถ้าถามไปปอดเบิ่งบ่เสียเจ้าขึ้นฉากพอดี
สวนไปพอดีเลย
มุคอยพัดเข่าอยู่เจ้ากำลังเราเหลือบแลฟ้าอยู่นั่นอีหลีบักพร้าวตกลงมาเกียไปถือหัวมันยังเพ้น คันเจ้าอยู่นี่ติ ถือเจ้าอยู่ ลูกพญาเล็กจะลากไปทิ้ง บุญรักษาเทวดาซอย เกือบ มันนั่น พวกบักพร้าวไหมพี่น้อง ง่าแห่งมันน่ะ ลนเกียบไปทับเป็นนภา เก็บเป็นเพชรนภาเยสมอเลย อีหลี ฝากกดไลค์กดแชร์สาวจะกินแล้วพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย